ก่าแก่และเป็นพยานหลักฐานยืนยัน นะว่าที่บริเวณแหล่งเนี่ยที่เมื่อก่อนไม่เคยเรียกว่านครราชสีมาเลยไม่เคยเรียกว่าโคราช ไม่รู้เรียกว่าอะไร นะฮะมีคนอยู่มาแล้ว 3,000 ปี นะฮะ 3,000 ปี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งนะ นอกจากหลายๆอัน ที่ตอบคำถามว่า คนไทยมาจากไหน ใช่ไหมฮะคนไทยมาจากไหน ท่านอาจารย์ว่าคนไทยมาจากไหน ฮะ มาจากนี่ มากับ <laughs> คนไทยมาจากไหนมาจากนี่ ไม่ได้มาจากไหนใช่ไหมฮะคนไทยอยู่ที่เนี่ย นะคนไทยอยู่แต่ตอนที่เราเด็กๆน่ะไม่ใช่เราขออภัยครับผมไม่สามารถเทียบชั้นท่านได้ในสมัยที่ท่านอาจารย์เด็กๆเนี่ยอาจารย์เรียนเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยมาจากไหนฮะ ฮะ ภูเขาอันไต <laughs> นะ ลองไปอยู่ภูเขาอันไตแล้วจะรู้ว่ามันอยู่ไม่ได้ นะภูเขาอันไตไม่ใช่หลักแหล่งที่คนจะอยู่ได้ นะแล้วก็เราก็เรียนประวัติศาสตร์มาว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตมาอยู่อาณาจักรนั่นเจ้าสีนุโลผีหลอกโกโกล่อฝองแล้วถูกคนจีนขับไล่ลงมามาสู่แผ่นดินแหลมทอง โอ้ยอันนี้ แล้วก็เรียนมาเรื่อยเรียนมาเรื่อยนะสมัยท่านอาจารย์เรียนนะ สมัยผมก็เรียน นะผมว่าถ้าอาจารย์ก็ต่างกับผมสัก20 ปีได้มั้ง ไม่ถึงมั้งใกล้ๆ20 10 กว่าปีอะ10 กว่าปี นะเห็นอาจารย์ บอกมอนมั้งบอกว่า ได้เรียนกับท่านอาจารย์บสุดตอน1961ใช่ไหมฮะ1961เรียนอาจารย์หมอสุด1961ตอนนั้นผม4 ขวบ <laughs> ตอนนั้นผม4 ขวบ ผมไป